กำลังชูมองพี่น้องจ้า วิธีการของพ่อบ้านชูมองพี่น้อง อันรอบนี้ก็แล้วอันว่าน่ะ อันขั้นตอนนี้อันใส่ป้อมว่ะ กำลังใส่ป้อม เขาฮ้องใส่ปอม
โอ้ นี่หลุด มัด
มัดซ้ำ ดูดซ้ำ
มัด ถุงเฮีย ถุงเฮีย
นี่ อันนี้เขาฮ้องปอม เพื่อให้มองเพิ่นฟู บ่ให้มันจม เพิ่นสิแทกวางส่ำไม้เพิ่นชู เอาคือเอาห่างแท้ ป้อมมัน แทกวาง แทกวาง ใส่ป้อมดำๆ พี่น้องเห็นบ่ บ่อีหลีกะบ่ได้ชูได้ ซื้อแต่สำเร็จรูปเอา เอ๊ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่แทกเป็นวางเป็นวางไป ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ